เดี๋ยวเห็ดแซ่บๆสักกินใจเย็น
ใจเย็นๆไอ้หิวข้าวต้มน้ำแหน่
ฮะต้มอยู่บ่
ต้มพอได้สด
ได้ไม่มีปัญหา
แก้แค้นเขานี่ละเนี่ยสมเนื้อเสียนี่ละต้มซ้ำนี่ก็ได้บ่อยนะเนี่ย
เนาะต้มเนาะเท่านี้เนาะเอาไปต้มกันไปซอยก้อยแล้วกัน
เออเออต้มซ้ำนี่เออ ซอยต้มก่อนนะนะแล้วมันหยาบเออ
บ่ มันบ่หยาบนี่มีตัวมึงดูนี่
เออตซอยต้มก่อนซอยต้มก่อนตั้งไฟต้มเลย
บุยบ่เฮ็ดจังซั่นเดี๋ยวสิเฮ็ดสู้กินบ่เฮ็ดแบบนั้นเด้มันสิมันสิต้มดุนบ่ได้เนี่ยซุมนี้น่ะบ่คือกันกับเนื้อนั่นเด้
บ่
เข้าใจบ่นี่
บ่บ่เข้าใจเลย
<laughs>
นี่แต่เทศกินเหรอ
ต้มไปเปื่อยตัว เจ้าสิไปต้มสูตรเจ้าน่ะหยาบหยาบๆนะ
แม่น
มันบ่แม่นบ่แม่นเนื้อหยาบนี่เนี่ย
งานขนาดขนาดเมียมันยังว่าหยาบพี่พี่น้องเอ้ย
ต้มยำไหน
เออ
หยาบบักหยาบ
สิมาหยาบจังได๋เนี่ยอืมเนี่ย
มันเหลือตนคนบ่มีคนบ่มีแขวนะลิเลียลิเลียอื่นกึบ
วัด อร่อยจังเลย
ติดคอกูตายอีกยากมึงอีกแล้ว วันนี้มารับกีตาร์สองตัวจากน้องบอยนะครับ ก็เป็นประเพณีเป็นธรรมเนียมกันพวกผมก็ต้องทานก้อยเบาๆกันสำหรับเพื่อนฝูงที่จะเข้ามาก็ยังทันนะฮะ ยังทัน
ทันล้างจานบ่
ถ้าใครที่จะเข้ามาก็ซื้อหอมบัวมาให้ด้วยนะครับ พี่ยุทธเด้อเออพี่ยุทธนะบอย
เด้อครับพี่ยุทธ
ที่ว่าเจ้าบ่มีหอม
อาจารย์พี่ยุทธ
นี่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 
คลาสสิกที่ดีที่สุด
โตอีละโตไปต้มเลยตัวอย่าไปเสียมัน
ต้มนี่นี่ดังไฟต้มนี่ มันต้มเนี่ยมันเนี่ยแข็งๆสลับอันนี้กินก็บ่ได้
เออ
อ่ะต้มแก๊สก็ได้เปิดเบาๆค่อยๆไป
ข้ามดังไฟก็ลาลูก
พี่แหม่มมันนั่นละ
เราไม่ใช่คน
อาร์ตมันไอ้นั่นอาร์ตน้ำหอมเด้บอกว่ามากินเขาวเด้ออาร์ตมากินเขาวเด้อสงสัยบ่ว่างว่าไงอยู่หนองบัวลำพู
เราไม่ใช่คนดังนะ ต่อไปจะเป็นก้อยนะครับ ต่อไปนี่ก้อยของเรา
นี่ละต้มสักถ้วยหนึ่งพอได้สดนี่ละ
มันใหญ่ไปเราก็ลดขนาดมันลงครับ
เสียวอันเพลงให้ลงกีตาร์คลาสสิกให้น้ำหอมพอดี
เพลงไหนครับ
ลองเลย
พี่ยุทธบอก
โตนี่ละลงอยู่นี่เลยละไอ้ขนาดกูขนาดกูส่งมิกเลยกูยังดึงขึ้นอยู่ด้วยแก่จนวินาทีสุดท้ายส่งมิกเลยเด้เนี่ยส่งมิกยังเอามาแก่อยู่ของยองนี่นอนยามใดเนี่ย
นอนแล้วหนึ่งชั่วโมง
ได้แนวพอครับเนาะมานอน
นอนยังบ่หลับโซ่นี่เสียงโทรศัพท์ตุ้งติงตุ้งติงอยู่
อันนี้บ่แม่นนั่นนะครับเด้ออันนี้บ่แม่นอ่า มีสารอาหาร10ชนิด ขวดละ10บาท ชนิดละบาทบ่แม่นเด้นี่ อันนี้
ไปไปไปหาขึ้นไปข้างบนไป
B B แท้ๆ
ไปเดินตามแม่มาน้องกีตา
เก็บไว้เป็นพิเศษเลย เนี่ยเสียตู้เย็นไว้
ต้มด้วยสร้างดี
โอ้เฮ็ดได้อีกหลายหลายไฟนี่เนาะกูไปเศร้าไฟไปเลยเนาะบ่อยเนาะ
อู้หลายก็นั่นครับ
แม่นอยู่
มาใส่ไปสองสามเทื่อนึง
อืม
บ่แม่นหยังดอกเขาเจ้ามันลืมไว้ก็เลยกลายเป็นของผม
อืมส่วนพวกนี้เป็นอ c เซสซอรี่อุ้ยมีเลียดด้วย เลียด ดูซิหอมเปรย์จะมีหอมเปรย์แล้วก็สะระแหน่ มิ้นท์บุญลาผักชีฝรั่ง แล้วก็ หอมบัวผักชีลาว คนอีสานอยู่ไสก็ต้องกินก้อยครับ ส่วนผู้ใดจะมักดิบมักขัวก็ได้เบิด ผมนี่ได้ทั้งสอง
ต่อไปเป็นการหลืบครับผมหลืบ
หรือเพื่อจะให้เอาอ่าพวกอ่าสิ่งเจือปนออกบุญแลสิ่งเจือปน <laughs> สอบวิชาการเนาะ
หยาบนะไป
นี่เราไปต้ม ต้มไปเปื่อยแซ่บเพื่อตายนะ
หลืบมันออกก่อนนะครับแซ่บอืมข่อยมันคือตอนนี้เนี่ยวะสะใจอยู่ด้วยเนาะ
นี่ละ
มันบ่ได้หยาบเลยนี่เนื้อดีอยู่นี่
กินบ่เบิดพุ่นแหล้วลำพังซุมเฮามันกินส่ำได้
ทางเลยนะทางมันนะทางนี้วะ
เนี่ยงามอยู่
งามแล้วเนาะสดๆเลยนี่อื้อ
ดีแล้วล่ะบักยุดบ่มา ถ้าบักยุดมาเบิดแล้วเนี่ย
บ่ได้ก้อยหรอกติเฮ็ดเจียวซะมัน
เนี่ย ได้ก้อยอยู่ได้ก้อยซ้ำเนี่ย บักยุดมาเนี่ยได้เจียวรัดหน้าตัวแล้ว พี่ยุทธก็พี่แหม่มมาเนี่ยซุโมงสิได้กินตอนซ้ำนี่แหละเนี่ย
หยุดบ่มาบ่
บ่ได้บอกเพิ่นช่วงนี้เพิ่นบ่ค่อยว่างดอกช่วงนี้เพิ่นบ่ค่อยว่างเพิ่นเดินสายไลฟ์สดอยู่มาเด้อพี่น้องเด้อบ้านช่างบอย
มาเด้อมาเด้อไปอ่ะ